เมืองที่ผมจะย้ายไปวันนี้นะครับคือจังหวัดบาร์ทินนะครับเมืองอามาสลาฮะเป็นเมืองที่อยู่ติดกับชายฝั่งทะเลดำนะครับโดยอามาสลาเนี่ยเป็นเมืองตากอากาศนะครับผมช่วงนี้หน้าหนาวผมว่าน่าจะเป็นโลซีซันของที่นั่นนะฮะเพราะว่าปกติคนเขาจะนิยมไปเที่ยวทะเลนะครับผมในช่วงหน้าร้อนนะเพราะว่าอากาศร้อนที่นี่ก็คือร้อนกว่าเมืองไทยนะครับ excuse me this one yes yes, yes. okay <laughs> you can give your bag to uh, baggage over there. Yes. <laughs> you. are Traveling in Turkey. Yeah, <laughs> traveling. From which and from Thailand. Yeah. Oh, <laughs> nice. Actually, the the My name is Kama. I'm Sunny. Yeah, nice to meet you, Kama. If really, I am a tourist too. I am living in Turkey for but I am from uh, Russia. Oh, you from Russia? Yes. Oh, you are Russian. Yes. Oh. My husband Turkish. อากาศข้างนอกคือหนาวเดินแบบหิมะตกแบดูกระจกเป็นไอแต่ว่าข้างในคือเปิดฮีเตอร์จนร้อนนอเบื่อเหนื่อแตกตอนนี้มาจอดที่เมืองอะไรไม่รู้นะะระยะทางจากนี่ไปเมืองทินก็แค่61กิโลแต่ว่าทางมันมาเนี่ยอยู่บนภูเขาฮะมันเลยขัดยากน,นะะ deh, terus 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 นะฮะต้องข้ามไปขึ้นนะฮะพอรถบัสมาจอดฝั่งนี้แล้วนะครับเราก็ข้ามมาขึ้นรถบัสนี้ไปอามาสลาอามาสลาอามาสลานั่งรถตู้ต่อมาจากบาตินอีกแค่ประมาณ10นาทีนะก็ถึงแล้วฮะเมืองอามาสลานะฮะ ยวขอเซิร์ชดูโรงแรมก่อนนะฮะยังไม่ได้จองโรงแรมเลยเซิร์ชดูโรงแรมแล้วนะฮะอีกประมาณ800เมตรนะครับเดินเดินลอดมาเมื่อกี้เห็นป้ายของยูเนสโก้วยคิดว่าเมืองนี้ก็น่าจะเป็นเมืองของยูเนสโกอีกนะฮะตุรกีเนี่ยมีเมืองสวยๆหลายที่เลยว้าว <Wow. S 1> ดูวิวตรงนี้ สร้างอยู่บนภูเขาลุมชายหาดนี่สวยน,น้ำใสน่าเล่นมากเลยอ่ะเอ่อแม่รบปะฮัลโหลคริสตัลบูติกโอเคเนี้ยเดินหลงทางนะฮะเขาจะพาเราไปไหนไหมาเนี่ย เอาเดี๋ยวโอ้โโอเคได้เช็กกันแล้วเขาบอกว่าเดินตรงไปเลยนะฮะอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นทางลัดนะไม่ต้องตาม G P S อะฮัลโหล ยี่ิบตัวยี่สิบสี่โอ้รูมรูมโอเค1 0ว่าดิสสี่โฟร์วั4 <laughs> <laughs> องอคคือห้องเขาจะเสียบกุญแจคาไว้ละว้าวห้องราคา หนึ่งลีลานะฮะเหมือนเพิ่งทำความสาดไปในหม่เลยเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะฮะไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาเดิมชาครนะับตรงนี้น่าจะเป็นตลาดนะฮะเป็นตลาดสดโอเพิ่งเคยเจอตลาดสดครั้งแรกนะที่มา ฮั l โหลสวัคเบอไรี่นพริกเขาเอ่าว่ากันาคืออะไรคืออะไรคืออะไรคืออะออะไรคืออไรออรือะไรคืออรคืออะไรไม่รู้นะว่ามันคืออะไรน่อจะเป็นออะไรคือะะือออบอุ่นรระ Sure, back, okay. อีกละ <laughs> ม,ม, <laughs> มันเหมือนกันเลยมันคืออะไรอ่ะว้าวพวกถักอะไรที่เนี่ยมันดูใหญ่มากเลยอะ่ะแล้วราคาถูก <laughs> ทำไมถึงเรียกว่าทะเลดำก็คือผมอ่านมานะเขาบอกว่าอ่ามันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งที่อยู่ในใต้ทะเลฮะมันมันสร้างก๊าซไข่เน่าขึ้นมานะฮะ แล้วพอก๊าซไข่เน่าเนี่ยมันมาปะปนกับดินหรือว่าหา,าดทรายครับผมมันก็เลยกลายเป็นสีดำอะ่ะช <Okay, good. S 1> ็คกโอ้โตัวสุ่นมาก มมขอบคุณคะราคาถูกมากนะแค่แก้วละสอลีลาดื่มไปสองแก้วก็สี่ลีลาค่ะอากาศหนาวมากดูชายหาดที่เนี่เห็นไหมดูสีทรายมันอ่ะนี่ฮะมันไม่ได้ทรายสีขาวเหมือนบ้านเรานะ มันเลยได้ชื่อว่าทะเลดำเนี่ยฮะดูมันสีดำจริงๆอ่ะอุณหภูมิน้ำตอนนี้มันจะหนาวแค่ไหนเนี่ยขอลองจับน้ำโอช็อกแน่นอน <S <s <it> <S แนแลรอปะ <c oughs> เออพิสพ <c oughs> <c oughs> ิสฮ <c oughs> โอเคไอซิดอินสตาโอเค <c oughs> ข้างในมีฮีเตอร์นะฮะช่วยชีวิตลมทะเหลหนาวมากเลยอ่ะมือชามหมดเลยับตอนนี้ไปเช็คกันเลยว,ว้าวอันนี้เมนูปโปรดของผมเลยนะอาหารตุรกีใครที่มาเที่ยวที่นี่ต้องลองกินนะฮะมีทุกเมืองน,นะผมว่าน,นี่จะเป็นเลมอนบีไปอย่างนี้นะ <laughs> Hello. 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 Where are you from? Ah, Thailand. Ah, Thailand. Indonesia. Uh, ah, <laughs> uh, I know Indonesia. <laughs> Indonesia. Yeah. Uh, close Indonesia. <laughs> Thailand, Malaysia, Malaysia, Indonesia, Indonesia, Thailand, Iceland. Yeah. Yeah. <laughs> Do you live here? Here? Oh, traveling. You're yeah, traveling? Yes. Indonesia? No, and Thailand. Thailand. I would like go to Thailand. Yeah. Thailand yeah. Oh, have you ever visited? No. Yeah. It's a vlog? Yeah, vlog. <laughs> it's it's nice. open now? Yeah, yeah. Hey, hello. <laughs> I <laughs> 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 Are you uh, alone here? Yeah, I'm tri uh, traveling alone yeah. uh, This is my first day uh, in Turkey In No, in Bar Bartın i yeah. <laughs> uh, Ankara? Yeah, uh, not yet Not here? I just moved from Can i you Sure By the yeah. way Can <laughs> yeah, <laughs> meet. meet first <laughs> You can eat by the way. Yeah. <laughs> uh how to call this in Turkish? Midye. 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 midye, midye, Yeah, I love it. I like this. We love you. <laughs> <Yeah. gülüyor> Hamsi. Hamsi. is your name? Sunny. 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 Güneş Anadolu. Uskumru. Şöyle ki mezgit oğul. Mezgit oğul. And you can uh, my uh, English, I'm uh, talking friends. I need a uh, talking friends ah. uh, for English. Ah. <gülüyor> <gülüyor> No speaking English. Ah, ah, ah. Sorularını daha çok e... How old are you? Ne yaşıyor <laughs> How old are you? How old uh, are you? Can you guess? E, tahmin edebilir misin? Diye? Can you guess? Good. Hayır <laughs> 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 tahmin et. <laughs> 23. Kaç yaşındasın? Yaş mı sordum ben onu bilmiyorum. Bu nasıl sınırda gitsin? Evet. Şey? 23? No. <laughs> uh, you are küçük. You are old, old. old. <laughs> I'm 25. 25. 25. Oh. 25 years. 25 Ah, yeah, yeah. <laughs> What about you? 22. I mean, 22. 22. 22. 23, 23 oh. 22. 22. Oh, younger than 22. me. Yes. Mm. <laughs> gibi konuşuyor. Benim <laughs> <laughs> kız o. Hoş mu? Söyle. Şit oldu. Gözümüz önünde Talking like Korean people. Ah, evet. Hayatta. Merhaba. Merhaba. Türkiye'de neler yaptığını orada yersin. mimiklerinden anladım. Ancak yedikçe yersin diye gibi bir şey söyledi. Yersin, yersin. Söyle。<laughs> Yes, and yesterday we are in... Um, uh, really? South Rambo, yes. Wow. Why we don't meet? <laughs> <laughs> so, how long will you travel? How long will you travel and go back to Ankara? Today? Yeah. You can uh, uh, go with me. <laughs> <laughs> Maybe after tomorrow, I will go and then I will... Ee, ben, Benim bak şunu diyeceğim. Biz Kırıkkale'de okuyoruz ama Ankara'da yaşıyoruz. Biz tabii şey şey Kırıkkale. But my yeah. home is in Ankara. Bizim my home, is Gaziantep. What is your next stop? I'm, not sure. Just like plan is no plan. <laughs> ah, okay. Plan is no plan. <laughs> just free. free. Yeah. Free. yeah. <gülüyor> okay, <gülüyor> come with with us. Uh, yeah, I would love to. <laughs> really? Yeah Today, but. yeah, yeah. When when you gonna leave? Yeah. What time? Okay. <laughs> because I just check in in hotel. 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 Ah. hotel. Yeah, but I can go and trip with you. I also want to trip with Turkish people. Yeah, okay. Because it's my Super. new experience. Just yes, like. yes, yeah. yes. <laughs> For is too experience. Yeah, yeah. <laughs> เพิ่งมาถึงวันนี้เองนะแล้วก็ใจง่ายไปกับเขาเลยจริงๆเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะผมว่าก็เที่ยวหมดแล้วแหละก็คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่คิดว่าไม่น่าจะหาได้ที่ไหนอีกแล้วฮะโลคอลน่ารักมากชวนเราไปเที่ยวด้วยนะเขามีรถนะก็เลยโอเคลองไปหาประสบการณ์ใหม่นะกับแอนตุรกี เดี๋ยวเดินไปที่โรงแรมก่อนนะไปดูกระเป๋านะว่าจะเอาขึ้นรถได้ไหมเพราะว่ากระเป๋าเราก็ค่อนข้างใบใหญ่เหมือนกันแนตะ่ว่ามีแค่ใบเดียวนะตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมว่านอกเมืองเนี่ยเจอแต่คนน่ารักน่ารักนะฮะเนี่ยเขาก็ชวนเราไปเที่ยวก็โอเคไปเลยฮัลโหลัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ <Yeah. S 2> สวัสดีครับสวัสดีครับว่าโอเคฮนะนี่คือ รถที่ผมจะไปเที่ยวกับเพื่อนตุรกีนะฮะมีคนสี่คนนะฮะแล้วก็น้องหมาอีกสามตัวนะครับดูจะวุ่นวายนะ,ะตุรกีแดนซ์อังคารอังคารไปเด็กไปเซนจาราคิชไปเด็ก ไอาวยมชมท่าถึงแล้วคริคครตอนตีห้านะครับนั่งรถมาเมื่อยขามากเลย ไม่ curry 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 ว้าวไม่คิดนะฮะว่ามาเที่ยวครั้งนี้จะได้มาสัมผัสชีวิตของผู้คนจริงๆขนาดนี้นะฮะได้เพื่อนที่ตุรกีนะฮะแล้วก็ได้เข้ามาในบ้านของเขาอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่หาไม่ได้แล้วฮะอทำ Okay. Okay. Okay, night friend. Morning. Thank you. You're welcome. Good night. You're welcome. Good night. <coughs>